ในการแข่งขันเทควันโดครับมีต่างชาติเขาพูดอะไร feedback อะไรกับเราบ้างไหมฮะ
ที่มาก็ happy นะครับ ถ้าจะมีอะไรก็คือว่าที่นั่งไม่พอนะครับเพราะว่ากองเชียร์มาเยอะ กันมากมายนะจนล้นสนามแล้วก็เสียงเชียร์ก็ดังกระหึ่มนักกีฬาก็มีกำลังใจนะครับก็ถึงจะสร้างผลงานได้ขนาดนี้ ต้องบอกว่าผู้ตัดสินเองหรือว่าทาง technical delegate ไปจนถึงทาง คณะ supervisor เขาก็ทุกคนก็ happy ครับไม่ได้มีปัญหาอะไร
ตอนนี้ผ่านไป2วันครับ6ทองเป็นไงบ้างครับ
ผมคิดว่า ของเรา14คนทุกคนก็มีโอกาสครับซึ่งก็2วันผ่านมาก็ได้6ทองก็ยังไม่พอใจครับจริงๆอ่ะพรุ่งนี้ก็เรามีอีก5คนก็มีโอกาส อีกครับเพราะฉะนั้นก็เราผมทำเต็มที่ ทำเลี้ยงตรงมากที่สุดครับ
ครับรุ่น 49 ครับตอนนี้ครับตั้งแต่พาณิภัคเลิกไปตอนนี้ผลงานไม่มันยังไม่ได้ตามมาคือยังไม่ดี
ครับก็ตอนนี้ก็เหมือนรุ่น49ครับก็เป็นตอนนี้ก็เราก็ให้ลงกีตาร์ครับแต่ว่ากีตาร์ก็ส่วนใหญ่ก็รุ่น46ครับซึ่งเขาก็เราก็ให้ลง49แต่ว่าดูว่าล่าสุดที่ชิงแชมป์โลกที่จีนครับก็ผมดูว่ารุ่น49ก็หลายคนเป็นรุ่นใหม่ๆขึ้นมาครับหลังจากพาณิภัคก็ซึ่งก็เราก็ต้อง พักพงใหม่ก็จริงๆก็ลองจากผมก็เราก็สตาฟโค้ชอีก 4-5 คนครับก็ทุกคนก็ฝีมือดีครับแล้วก็นักกีฬาหรือโค้ชสตาฟโค้ชก็เก่งจริงๆครับอีก5รุ่นพรุ่งนี้ก็สามารถมีโอกาสครับผม
เรื่องเซ็นเซอร์เกราะนิดนึงค่ะ เหมือนวันนี้เราต้องประท้วงเพื่อจะเอาแต้มหลายครั้งในหลายรุ่นมากๆเลยอะค่ะตรง
ก็จริงๆปีหน้าเปลี่ยนกติกาใหม่ก็ไม่มี challenge ครับเป็นไม่มีปัดทวงซึ่งไม่ใช่ผมคนเดียวกับทุกโค้ชเป็นห่วงมากๆจริงๆแต่ว่าน่าจะเป็นกอกไฟฟ้าก็ตอนนี้ก็กำลังปรับปรุงอยู่ครับแต่ว่าผมเป็นกังวลจริงๆครับปีหน้าถ้าไม่มี challenge ครับ
ถ้ามีความเห็นตรงนี้ค่ะ พี่เอจะมีนำเรื่องเข้าไปคุยกับทางสหพันธ์ไหมคะ
ยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดเขาก็บอกว่าเรายังมีเวลาอีก3 ปี ก่อนที่จะไปถึงโอลิมปิกครั้งต่อไป เพราะฉะนั้นเขาก็จะใช้อันนี้แล้วก็ต้องทดลองดูแล้วก็ต้องแก้กันไป ถ้าไม่มีก็ทุกคนก็เหมือนกันหมดนะครับแต่ข้อดีมันก็มีอยู่บ้างไม่ใช่ว่าไม่มี เวลาดูจอเนี่ยนะที่เขาเรียกว่า video replay นะครับคือบางทีพวกเราก็ดูอยู่ด้วยกันเราก็เห็นว่าเอ๊ะมันได้ แต่เขากับทางกรรมการดูวิดีโอกลับบอกว่าไม่ได้นะบางทีเราก็คิดว่าไม่ได้อ้าวเขาบอกได้อันเนี้ยมันก็เป็นวิดีโอมันก็ไม่ได้100%ทีนี้ถ้ามีเกราะศีรษะ ที่มันมีเซ็นเซอร์มากพอที่ถ้าได้ก็คือได้ ไม่ได้ก็ไม่ได้ อันนี้มันก็อาจจะตอบโจทย์ว่าไม่ต้องเอาตาคนมาดูคนอาจจะดูไม่ดีหรือลำเอียงหรืออะไร ไม่ต้องห่วงเรื่องพวกนี้เลยนะครับ แต่ตรงนี้ก็ต้องพัฒนามันเป็นนโยบายของทางสหพันธ์โลกอยู่แล้วว่าต้องให้มัน fair game เพราะฉะนั้นถ้าเขาคิดว่ามันไม่ดี นะเขาก็อาจจะต้องอันนั้นก็ต้องไปคุยกันอีกที แล้วก็ยังมีเวลาคือทุกอย่างก็ต้องทดสอบกันไปเซ็นเซอร์ต้องดี ซึ่งเขาก็พยายามทำอยู่